สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับลุยกองข่าวนะคะปัจจะพาไปรู้จักคนสูงวัยที่ยังคงทำอาชีพอยู่ค่ะแล้ววันนี้เราขอนำเสนอสูงวัยสู้ฟัดค่ะ ที่เปิดเนี่ยคือหาเพื่อน
หาเพื่อนคุย
ไม่ได้เอากำไรอะไรเลย
ไม่ได้
สระผมและถักเปียบายยายพิมพ์คือสวยกว่าเมื่อกี้เรียกว่าเปลี่ยนลุคไปเลยดีกว่า
บางคนชอบออกเปรี้ยวหน่อยก็อาจจะเลือกไปทางเคนยาทาง คอสตาริกาอะไรการ drip มันก็มีผลต่อรสชาติของกาแฟเช่นกัน
นี่คือคุณแม่ของจริง เราจะพาไปรู้จักนะคะอายุไม่เท่าไหร่ค่ะแปดสิบเท่านั้นเองพาไปรู้จักกับยายพิมพ์ค่ะถึงจะอายุมากแต่ยังคงเปิดร้านทำผมทำผมเก๋ๆนะที่ยายจะทำทรงผมอะไรลองไปชมกันเลยค่ะ คุณยายค่ะเห็นบอกว่าร้านนี้ที่เปิดเนี่ยหาเพื่อน
หาเพื่อนคุย
ไม่ได้เอากำไรอะไรเลย
ไม่ได้ จะได้ออกกำลังกายเข่าขาแปดสิบกว่าปีแล้วยังไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรมือก็ไม่เป็นไร
ค่ะ เออเนี่ยเล็บก็สวยด้วยนะ วันนี้ค่ะหนูก็เลยมาให้คุณยายดูสภาพผมของหนูต้องทำอะไรบ้างอะคะคุณยายคะ
<laughs> จ้า จะแล้วก็ใด
หรือควรสางผมก่อนคุณยายว่าไง
แล้วก็ถักเปียให้จะได้
ถักเปียให้ด้วย
จะได้สวยๆจ้ะ
ได้เลยค่ะได้เลยมา งั้นเราพร้อมมากเลยเพราะร้านคุณยายราคาไม่แพงด้วยนะดีเลยค่ะคุณยายหนูอะชอบคุยด้วย
ห้ามเอาเล็บลง ถ้าเล็บลงหนังหัวจะถลอกเป็นรังแค
ทำไมอะคะ อ๋อ อืมดีมากเลยอะค่ะคุณยาย
ทีนี้ก็เช็ด เช็ดหูได้
เออ
ถึงไทยทอย
คุณยายค่ะใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่
นี่พอดีก็หวีออกมาอย่างนี้
เฮ้ยมีดอกไม้ด้วย
แล้วก็ อ่าดอกจนจมก็ได้ อ่าถ่ายรูปก่อนก็ได้
นี่
แล้วก็
สวยสดงดงามมากคุณยายจะมีการหนีบให้เป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นมาแล้วก็แบ่งผมเพื่อถักเปีย
อ่า ปิดยางถ้านั้นเห็นยางมันจะไม่สวย
ค่ะ
อ่าดึงผมออกมาเรื่อยๆมาปิดยาง หวีทับลงมา
แค่นี้เอง
แค่นี้เองแต่เนี่ย อ่า ไม่ไปไหนก็ได้ออกมา
หนูไม่ไปไหนคะคุณยายหนูอยู่ตรงนี้ก็ได้ให้หนูอยู่ที่นี่ก็ได้ค่ะ
<laughs> ฉีดนิดนึง สุดท้าย
เสร็จเรียบร้อย
สุดย้ายหอมก็หอมหอมคนจะได้เห็นว่าหอมใครคนจะได้หันมามองเรา
ท่าน แต่ถ้าหัวหอมจริงๆคุณยายเอาหัวหอมให้หนูกินนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะสระผมและถักเปียบายยายพิมพ์นี่
เอากระจกมาดูสิดูกระจกนี้แต่ว่าเห็นทางนั้น
อ๋ออ๋อให้เห็นข้างหลัง
และเอียงไปเอียงมาก็เห็นข้างเห็นข้าง
นี่ไงดีมากเลยค่ะคุณยายทำผมสวยๆให้นัชยาแถมยังสระผมด้วยรับรองว่ากลับไปนี่เดี๋ยวหนูจะสระผมทุกวันเพื่อให้ผมสวยวันนี้ขอบคุณคุณยายมากเลยค่ะ
แต่ถ้า จ้า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ปล่อยให้อายุเป็นเพียงตัวเลขใครที่อยากได้ทรงผมเก๋ๆนะคะก็แวะไปหายายพิมพ์ได้ค่ะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมและคนที่สองนะคะคนนี้เนี่ยคอกาแฟต้องไม่พลาดค่ะคนนี้เขาได้ฉายาคุณป้าบาริสต้าถึงจะอายุมากแล้วแต่การชงกาแฟนั้นยังเป็นที่หนึ่งค่ะ แม่ค่ะสวัสดีค่ะมาดื่มกาแฟร้านแม่ค่ะแต่ว่าไม่รู้วิธีสั่งอะค่ะต้องมีคิวเคิลอะไรไหมคะคุณแม่
หนูอยากจะ คิวไม่เป็นไรอะค่ะ อยู่ที่ว่าเราชอบกาแฟแบบไหน ชอบกาแฟดำ
ค่ะ
ชอบกาแฟนม
ค่ะ
จะได้แนะนำได้ถูกค่ะ
อย่างเช่นประเภทลาเต้อะค่ะแม่
อ่า ถ้าเป็นกาแฟนมเรามีลาเต้อย่างเดียวนะคะ ไม่มีไม่มีนม
ค่ะ
ที่สำคัญลาเต้เราไม่มีน้ำตาลค่ะ
ไม่มี อุ๊ยคือดีมากแม่ค่ะนี่คือคุณแม่ของจริง เมล็ดพันธุ์อะไรเราเลือกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
เอ่อ ถ้าเป็นลาเต้มันเป็น House Blend อยู่แล้วอะค่ะ มันจะมีฮอนดูรัส
อืม
มีบราซิล แล้วก็มีเม็ดไทยที่เป็น base
อย่างบางคนที่ชอบสไตล์แบบว่าเป็นกาแฟดำธรรมดาเห็นบอกที่ร้านมีหลายเมนูให้เลือกสรรเลยใช่ไหมคะแม่
กาแฟดำธรรมดาก็จะเป็นกาแฟดริปอะค่ะ อย่างที่ทำอยู่เนี่ยค่ะเป็นดริปร้อนหรือดริปเย็น
อ๋อ ค่ะ
มีความเปรี้ยวได้บ้าง หรือว่าชอบกลางๆ
ค่ะ
ไม่โดดไปทางใดทางหนึ่งบางคนชอบออกเปรี้ยวหน่อยก็อาจจะเลือกไปทางเคนยาทางเอ่อคอสตาริกาอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะ เออ
ซึ่งมีความเปรี้ยวหรือว่าเม็ดไทยอย่าง
อ๋อ
Yellow Catimor
อ๋ออุ๊ยแม่นี่เป็นกูรูด้านกาแฟเลย
ค่ะ การดริปมันก็มีผลต่อ
อืม
ต่อรสชาติของกาแฟเช่นกันค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงทุกขั้นตอนถึงต้องมืออะคะแม่จริงๆมัน machine หรือว่าเครื่องมันก็มีแล้ว
วันหนึ่งเราก็อยากจะย้อนกลับมาเนาะ กลับมาสู่วิถีแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม
การที่ใช้กาแฟทำมือมันก็เป็นสุนทรียะในการกินกาแฟอย่างหนึ่งเราดึงของที่เราใช้ในบ้านออกมาให้มันออกมานอกบ้าน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ทำให้คนทานได้เห็นขั้นตอนที่แม่ทานจริงๆทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพียงแต่เราเปลี่ยนวิธีการป้าจะบอกคนที่มากินเสมอๆว่าอย่ากินกาแฟร้านเดียว
เออ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นคนมาหาป้ามาถึงปุ๊บสั่งเอธิโอเปีย ป้าจะถามเลยว่าทำไมถึงกินเอธิโอเปีย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะบอกเขาเคยกินมา ก็จะชวนเขาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆไหม
อืม
เปลี่ยนตัวอื่นบ้างไหมเท่ากับว่าเราจะไม่ได้ซ้ำซากจำเจอยู่กับกาแฟรสเดิมๆ
ค่ะ อืม ขอสั่งลาเต้แม่สักแก้วหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นี่ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อเราเทน้ำร้อนไปบนนี้ได้เลยเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ แล้วก็ยกมันขึ้นเพื่อให้น้ำร้อนมันไปเจอกับกาแฟ
อ๋อ
แล้วก็ทิ้งมันไว้สักครู่ก่อนที่เราจะเอามันออกมาใช้
ค่ะ ร้านแม่เนี่ยเป็นร้านกาแฟที่ทำด้วยใจจริงๆ เขาก็จะถามว่าทานแบบไหน ทานแบบนี้ เคยทานหรือเปล่า หรือว่าถ้าทานแบบไหนมาแล้วเนี่ยโอ้น่าจะลองเปลี่ยนดูบ้าง ก็จะแนะนำ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มาทานร้านนี้เนี่ย ก็น่าจะได้อารมณ์เดียวกันสำหรับอารมณ์สุนทรีในกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลค่ะ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใคร เพราะเราลือทุกที่เลยจ้า